สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Friday Liverpool Channel ทุกท่านมาพบกับข่าวสั้นของสโมสร liverpool ประจำวันพุธที่ 29 ตุลาคม 2568 ครับฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังสายตลาดนักเตะระดับโลกออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ภายในทีมหงส์แดง liverpool ในเวลานี้หลังจากที่ liverpool ต้องเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างที่สุดโดยการพ่ายแพ้ติดต่อกันทั้ง4นัดรวดในลีกจนแฟนบอล liverpool เริ่มตั้งคำถามถึงอนาคตของผู้จัดการทีมอย่างอาร์เน่ สล็อต ฟาบริซิโอ โรมาโน่กล่าวว่านี่คือช่วงเวลาที่ liverpool ต้องเผชิญความท้าทายอย่างแท้จริงการแพ้ติดต่อกันไม่ใช่สิ่งที่ใครคาดคิดโดยเฉพาะหลังจากที่พวกเขาทุ่มเงินจำนวนมหาศาลในตลาดซื้อขายนักเตะและสามารถคว้าตัวผู้เล่นที่ต้องการมาได้เกือบทั้งหมดอย่างไรก็ตามเขายืนยันว่าภายในสโมสร liverpool ยังคงมีความเชื่อมั่นเต็มร้อยในตัวกุนซือชาวดัตช์รายนี้ทั้งผู้บริหารสโมสรเจ้าของทีมและบุคลากรระดับสูงของ liverpool ต่างมั่นใจว่าอาร์เน่ สล็อตคือผู้จัดการทีมที่เหมาะสมที่สุดในการพาทีมผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้โรมาโน่กล่าวแบบนี้เขาเสริมว่าสโมสร liverpool เข้าใจดีถึงความจำเป็นในการปรับตัวของนักเตะใหม่รวมถึงการปรับระบบการเล่นให้เข้ากับแนวทางของผู้จัดการทีมซึ่งทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลาและไม่สามารถเห็นผลได้ในทันทีภายในสโมสรมีการสื่อสารที่ดีระหว่างผู้บริหารทีมงานและอาร์เน่ สล็อตไม่มีความขัดแย้งไม่มีแรงกดดันจากเบื้องบนหรือปัญหาในห้องแต่งตัวนักเตะทุกคนยังคงให้การสนับสนุนกุนซือของพวกเขาอย่างเต็มที่โรมาโน่เน้นย้ำว่าปัญหาของ liverpool ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์ภายในทีมแต่เป็นเรื่องของแท็กติกและสภาพจิตใจของตัวผู้เล่นซึ่งเป็นสิ่งที่แก้ไขได้หากทีมสามารถกลับมาชนะได้อีกครั้งสถานการณ์ทุกอย่างยังอยู่ภายใต้การควบคุมไม่มีความแตกแยกหรือความตึงเครียดภายในเลยสิ่งที่ liverpool ต้องการตอนนี้ก็คือผลการแข่งขันที่ดีเพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมาโดยเร็วที่สุดนักข่าวชื่อดังยังฝากคำเตือนไปยังสโมสรหงส์แดง liverpool ว่าแม้ทุกฝ่ายจะยังคงเชื่อมั่นในตัวอาร์เน่ สล็อตแต่หากผลงานไม่ดีขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคมสถานการณ์อาจซับซ้อนขึ้นกว่าเดิมเพราะพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ใช่ลีกที่จะรอใคร liverpool รู้ดีว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนสถานการณ์นี้ให้ได้โดยเร็วแต่ในเวลานี้ไม่มีปัญหาภายในไม่มีความแตกแยกนักเตะและสตาฟโค้ชทุกคนยังคงเชื่อมั่นในตัวของอาร์เน่ สล็อตอย่างเต็มที่และนี่คือทั้งหมดของข่าวสั้น liverpool ประจำวันพุธที่ 29 ตุลาคม 2568 ครับเพื่อนๆที่เป็นแฟนบอล liverpool ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้สามารถให้กำลังใจผมได้โดยการกดติดตามช่อง Friday Liverpool Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับร่วมเดินทางไปกับผมให้ได้ 10,000 Subscribe กราบขอบพระคุณมากๆครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ